สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักกาดดองกันนะคะ ผักกาดดองทำเก็บไว้ทานเองได้นะคะ ทำเป็นกับข้าวได้หลายหลากชนิดเลยนะคะ ก็ผักอันเนี้ยจะเป็นผักกาดเขียว นี่นะคะ เราซื้อมาจากตลาด ช่วงนี้จะเป็นหน้าที่ผักอันเนี้ยออกมาพอดี เราก็จะนำผักอันเนี้ยนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้ทั่วก่อนด้านในอะไรอย่างเงี้ยล้างให้หมด อันไหนที่เสียก็ตัดทิ้งไปนะคะ อันนี้คือที่เราตัดแต่งแล้วนะคะ เอาก้านใหญ่ๆออกไปแล้ว แล้วเดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็รอให้ผักเหี่ยวสักนิดหนึ่ง เนี่ยนะคะ อันนี้มันยังสดอยู่ เวลาขยำแล้วมันจะแตก ก็คือขยำกับเกลือแล้วมันจะแตก ก็คือรอให้ผักเนี่ยสะเด็ดน้ำ แล้วก็เหี่ยวหรือเฉาลงสักหน่อยนึง แล้วค่อยเอามาขยำกับเกลือค่ะ ผักที่เราผึ่งไว้นะคะ ให้มันเหี่ยวเนี่ยนะคะ หลังจากที่ล้างแล้วเนี่ยนะคะ ให้มันเหี่ยวขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาขยำกับเกลือนะคะ นำเกลือป่นนะคะ ขยำ โรยใส่กับผัก นี่นะคะ ใส่ไปด้านใน ตามอย่างนี้ค่ะ ให้ทั่ว ก็ขยำ บีบขยำนะคะ ให้ทั่ว นี่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็ขยำ จนผักนิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ กดให้ผักช้ำ ผักนะคะที่เรา ขยำเกลือไว้แล้วนะคะ ก็หาของหนักๆมาทับนะคะ อันนี้ก็คือจะนำเขียง วางไว้ด้านบน ก่อน แล้วก็ทับด้วยครก ทับไว้อย่างเงี้ยนะคะ 1 คืน จนให้มันมีน้ำออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เรานำผักนะคะ แช่เข้ากับเกลือแล้วนะคะ และเราทับไว้แล้ว1คืนเนี่ยนะคะ ลักษณะผักที่เราจะได้นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ มันจะเหี่ยว แล้วก็จะมีน้ำอย่างนี้ แล้วก็นำไปล้างให้น้ำเกลือออกหมดก่อนนะคะ แล้วก็เอามารอพักไว้ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำสำหรับดองผักกันต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาทำน้ำสำหรับดองผักกันนะคะ ส่วนผสมของน้ำดองผักก็จะมีน้ำเปล่านะคะ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นำน้ำนะคะ เทใส่หม้อ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ รสชาตินี่คือเราชิมได้ตามที่เราชอบนะคะ ว่าจะชอบออกน้ำเค็มหรือออกน้ำหวานนะคะ แล้วก็นำไปตั้งน้ำ เอาน้ำไปตั้งไฟให้เดือด แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ นี่นะคะ ต้มเดือดก็ปิดไฟได้เลยนะคะ น้ำดองนะคะที่เราต้มไว้นะคะ พักไว้ให้เย็นนะคะ สำหรับใครที่อยากให้ผักไม่ต้องสีเข้มมากนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลกรวดได้ แต่เนี่ยอยากให้ได้เป็นผักออกสีเหลืองๆสวยก็เลยใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ นำผักนะคะที่เราเค้าเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาด ให้หมดเกลือนะคะ แล้วก็บีบจนแห้งนะคะ มาใส่ในขวดโหลนะคะ นี่นะคะ เป็นโหลแก้วนะคะ แล้วก็นำ น้ำดองที่เราต้มไว้เดือดแล้วก็เย็นแล้วนะคะ เทใส่ลงไป นี่นะคะ เทใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้รอประมาณ 4 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผักใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราดองไว้ อันนี้คือ 5 วันนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ไว้ในโหลนะคะ แล้วก็เติมหน่อยนะคะ จะได้ผักกาดดอง เป็นแบบนี้นะคะ ได้ที่แล้วก็นำออกมา ล้างน้ำเพื่อหยุดความเค็มไว้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็น หรือจะแช่ไว้ในน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ